สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ยายกะติมากินข้าว คือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง กับน้ำพริกปลาย่างจ้ะพี่น้อง หมากมะระจ้ะพี่น้องหมากถั่ว ผักซี่จ้ะพี่น้อง ใบบ่งามก็บ่เป็นหยังอันบ่งามก็บ่ต้องกินแล้วเนาะพี่น้อง ผักซี่ต้นหอมอันนี้ก็ส้มตำคือเก่าจ้ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้ะพี่ๆน้องๆ กินนำกันแซ่บๆจ้า หาหม้องตั้งกล้องบ่ได้จ้ะพี่น้อง มากินนำกันนำยายได้อจ้ะพี่น้อง ปลาย่างหอมๆจ้ะพี่น้อง กับข้าวเหนียวคือเก่าจ้ะพี่น้อง ขาตั้งกล้องบ่ดีจ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียวคือเก่า มามาจ้ะพี่น้องกำลังหิว ตำเองจ้ะพี่น้อง ใส่พริกอย่างหลาย แก้หวัดจ้ะพี่น้อง อืมผักชีจีนงามหลาย ล้างเกลี้ยงแล้วเลยเอาหากมันหน่อย มาเด้อจ้าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ มากินนำกันป่ากับป้าทุเรียนจ้า ก็ได้กินน้ำพริกโดนแล้วจ้ะพี่น้องแซ่บคัก ตำบักหุ่งจานบ่ได้กินอยู่ อืม บ่ได้กินป่นปลาโดนแล้วพี่น้อง น้ำพริกปลาย่าง หอมปลาย่างจ้ะพี่น้อง หอมกวนไฟ ตัวกินข้าว เกี่ยวน้ำมันน้ำเย็นจ้ะพี่น้อง เอามาวางแล้วมัน บ่มีผ้ารองแล้วดูดพองเบิด ว่าสิบ่กินตำบักหุ่งหรอกจ้ะพี่น้อง กินจนสิเบิด คลิปนี้ก็เท่านี้เนาะจ้ะพี่น้อง กินบ่เบิดจ้ะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณนะคะพี่น้อง เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ